สั้น FC เรื่อง ผีแมวอาละวาดรอบสองตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้ เขาบอกว่ามีเด็กอยู่สองคน ผมไม่เคยเห็นจริงๆว่าแต่ ผมว่านะมีคนอยู่หลายคนอยู่บ้านหลังนี้ ผมจะทำยังไงดีนะ ให้เข้าบ้านหลังนี้ไปได้ เพื่อไปเตือนเขาว่ามีแมวอาละวาดรอบสอง ติ้งนองติ้งนอง อะไรอีกจะละ เธอเป็นใครเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ผมมาแจ้งข่าวร้ายครับ ข่าวอะไร ก็มีแมวบุกเมืองรอบที่สองทุกคนต้องล็อกประตูให้เรียบร้อยนะครับ โอเคโอเคจริงเหรอเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ โอเค ไปกันเถอะ ฉันต้องไปบอกน้องสาวขี้วีแล้ว พี่มีอะไรเหรอหนูจะมาแจ้งข่าวร้ายเรื่องว่าแมว ไม่ใช่พี่ก็จะมาแจ้งข่าวร้ายไม่ใช่หนูจะมาแจ้ง พี่จะมาแจ้งหนูจะมาแจ้ง พูดมาเลยผีแมวอาละวาดรอบสอง โอเค ฉันไม่พูดละ เฮ้ยรอด้วยสิมาคุยกันก่อน ค่อยไปคุยกันที่สนามเด็กเล่นก็ได้ นี่พี่ไม่รอหนูเลยนะกว่าจะมาถึงสนามเด็กเล่นเนี่ย ยุ่งนะไม่ต้องพูดและเธอปากเหม็น มันนี่นะมันนี่ ว่าใครปากเหม็นมันนี่เดี๋ยวโดนฟาดเลยนะ เอ้ย เอ้ย มันนี่เลยนะมันแน่ มันนี่เดี๋ยวนี้เลยมันนี่มันนี่ ไม่ โอ้ยทำไงดีเนี่ย ว้าย มันแน่เลยนะมันแน่ โอ้ย ผมขอโทษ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 ได้ นี่จับตัวได้แล้ว สองคนนี้เล่นกันสนุกสนานจนลืมว่าแมวอาละวาด คุณแม่ขา ว่าไงจ๊ะหลาน หนูบอกคุณแม่ค่ะคุณยาย คุณแม่จ๋าจ้ะลูก หนู หิวข้าวค่ะไปลงหยิบเองหรือให้พ่อหยิบก็ได้นะ หนูหยิบเองดีกว่าค่ะ ปุ๊บไป หนูไม่กลัวแมวแล้วเพราะแมวยังไม่มาเลย เอ๊ะกลัวจะ ปุ้ยไปทางไหนเนี่ย น้องกลัว อ๋อน้องไปทางนี้ อุ๊ยบ้านนี้ยังไม่ได้ล็อกเลยห้องนี้ยังไม่ได้ล็อกเลย แต่น้องขึ้นไปไม่ได้แล้วน้องขึ้นไปไม่ได้แล้ว หนูอยากไปกินข้าวแล้วอ่ะ มีใครให้หนูกินข้าวบ้างไหมนะ คุณพ่อค่ะ ว่าไงจ๊ะลูก หนูหิวข้าวค่ะ หิวข้าวเหรอเอาไปก่อน ขอบคุณค่ะพ่อมีอะไรกินบ้างอ่ะ หนูจะออกไปข้างไม่ได้นะลูก โอ้ล็อกบ้านเหรอ อ้าวไม่ได้ นี่ไง ทางสะดวกแล้ว เอ๊ะมันออกไปได้ด้วยเลย ฮ่าฮ่าฮ่าน้องแก้มไม่ไปแล้วล่ะน้องแก้มมีอนาคตแล้วล่ะ น้องแก้มไม่ตายเลย เพราะว่าน้องแก้มล็อกประตูแล้ว <laughs> คุณพ่อเราคิดว่าเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะคะ เพราะเดี๋ยวแมวเข้ามา โดนจับกิน เดี๋ยวน้องแก้มโดนจับนะ เอเฮมเอเฮมทางนี้ขึ้นยากค่ะ พ่อช่วยปรับปรุงด้วยนะ ครับ คุณแม่ทำไม พี่ จูนเขาไม่ตื่นสักทีฮะ พี่จูนตื่นได้แล้ว คุณแม่ซื้ออะไรมาให้ผม แม่ซื้อผักมาจ้ะเอา เชอะ หยอกหยอกจ้าแม่ซื้อของเล่นมา จริงเหรอของเล่นอะไร ไปแกะดูข้างล่างสิ ผมไม่กล้าออกไปอ่ะ คุณยายระวังโดนจับประตูหนีบนะ จ้า ถ้างั้นเดี๋ยวผมออกไปเอาเอง แต่ผม จะไปเล่นน้ำนานๆจน4 ทุ่ม เย้ สนุกนะแต่ผมกลัวเปียก อ้าวกระโดดไปผงยางเลยอ้าว น้ำไม่เหลือขี้ สนุกจังเลย ผมเล่นจนถึง5 ทุ่มก็ได้นะ ผมไม่กลัว หนาวแล้วกลับเข้าบ้านดีกว่า อยากสืบว่าหน้าตาแมวเป็นยังไง เฮ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันตอน4 ทุ่มผมจะลุกออกมาดูเอง คุณพ่อคุณแม่ แกะของเล่นตรงนี้เลยจะได้ไม่ออกไป โอเคจ้ะ ว้าว นี่คือ ของวิเศษ ที่เขาพูดกันว่า เราพูดอะไรออกมา เขาจะปรากฏให้เลย ชิชิชิ ตัดมาที่สองคนนี้ นี่เธอ อะไรอีกฮะ เราลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมอะไร ว่าผีแมวกำลังจะมา จริงหรอเราลืมไปเลย เธอก็รีบตามกลับบ้านสิ ไปล็อกประตูอะไรให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวต้องโทรหาแม่แล้วว่าแม่อยู่บ้านไง บ้านยายเป็นยังไงบ้าง เจอผีแมวหรือเปล่า ใครบอกล่ะเขาไม่ได้ไปเมืองนั้นสักหน่อย อ๋อเหรอ สักวันเขาก็มาเมืองนั้นก็ได้นะ ไม่จริงหรอกนะ เธอระวังรถนะนั่นรถนะ มันอยู่ตั้งไกล เราอยู่ตรงนี้เอง ถ้างั้นรีบกลับบ้านดีกว่านะ เดี๋ยวเราแจ้งตำรวจไว้ก่อนละกัน เดี๋ยว4 ทุ่มค่อยว่ากัน รีบเดินมาเร็ว คุณตำรวจ อะไรจ้าหลาน เอ๊ะ ฉันไม่ได้หลานทำนะ มีอะไรหรอ ผมแค่จะมาบอกว่า ผมแจ้งตำรวจไว้ก่อนได้ไหมครับ เรื่องอะไรจ้าหลาน เรื่องแมวบุกเมือง จริงด้วยจ้า เดี๋ยว4 ทุ่มเดี๋ยวมาประกันตัวแมวไหมจ๊ะ ไม่หรอกครับ ไม่ โอเคจ้า โอเค เดี๋ยวตำรวจหาแมวให้ ขอบคุณครับ ไปเถอะแจ้งตำรวจไว้แล้ว งั้นกลับบ้านกันเถอะ ณ เวลา4 ทุ่ม นี่เธอ4 ทุ่มแล้วรีบล็อกบ้านกันเถอะ โอเค ล็อกประตูเสร็จละ ดีนะ ที่เราล็อกประตูทัน บ้านเรามีแค่ประตูอันเดียว ถ้างั้นรีบปิดผ้าม่านเธอรีบปิดนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะไปดูว่าห้องไหนไม่ได้ปิดผ้าม่านบ้าง รีบปิดนะเธอ โอเค ผ้าม่าน ปิด ปิดให้หมดเลยกลัวมากเลย กลัวจริงๆน่ากลัวชะมัด ทำไมเราต้องมาย้ายอยู่เมืองนี้ไม่อยู่กับแม่ล่ะเนี่ย โธ่ทุกคน เราย้ายไปอยู่เมืองแม่จะดีกว่านะ ปิดผ้าม่านหมดละ น่ากลัวจัง เดี๋ยวไปดูหน่อยว่า ห้องไหนไม่ปิดผ้าม่านบ้าง ไม่มีนะ นี่พี่เราปิดผ้าม่านกันเสร็จแล้วแล้วพี่ล่ะอยู่ไหนเนี่ย ลืมห้องนี้เดี๋ยวฉันปิดเอง ไปตาฉันจะปิดแล้วเนี่ย ง่วง 4 ทุ่มยังไม่ได้นอนเลย พรุ่งนี้ต้องไปสนามเด็กเล่นอีก นอนแล้วนะโอเค นอนด้วยนอนด้วย ง่วงเหมือนกันพี่อาบน้ำก่อนไหมขี้เกียจ เฮ้ยก็ได้ขี้เกียจดีนักใช่ไหม นี่ โดนไหม เนี่ยด้วย เบื่อพี่ภาษาอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยน ผ้าขนหนูดีกว่าเสร็จละ สระผมสระเข้าไปให้มันเยอะๆไปเลย ว่าแต่เราต้องรีบนะเดี๋ยวผีแมวมา รีบดีกว่ากลัวกลัว กลัวที่สุดในโลกเลย รีบ พี่ทำไมพี่ลืมปิดผ้าม่านแบบนี้เนี่ยโอ้โห ลองปิดเองคนเดียว พี่บ้าจริงๆนอนละกัน เฮ้ย โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ฉันต้องไปล่าเด็กกินเนื้อ อ่านนี้ดีกว่า โอ๊ยล็อกประตูทำไมก็ไม่รู้ ฉันต้องเบนไปดูซะแล้ว โอ้ยอะไรกันนะเนี่ย เด็กผู้ชายฉันเตรียมยิงเด็ก 3เฮ้ยกลัวตำรวจจับไม่เอาไม่เอาไปบ้านอื่น ปะครอบครัวนี้น่าจะสำคัญอย่าไปยุ่งเลย ทำไมเช้าเร็วจังเนี่ย6 โมงแล้วอุ้ยต้องรีบล่าเด็กกินแล้วล่ะหิว กินเนื้อตำรวจดีไหมเนี่ยแต่หิวอ่ะ บ้านหลังนี้ <laughs> ไม่รอด แต่ฉันสามารถพังประตูได้ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ไหนกันนะไอ้พี่ นี่พี่มาช่วยต่อยอีเมลนี้หน่อย นี่ อีเมลบ้า หนีดีกว่าไม่อยู่แล้วฝากไว้ก่อนเถอะอีเด็กบ้าเอ้ย เดี๋ยวโดนพลัง พลังนี้โหดร้ายที่สุดสำหรับฉันแล้วเนี่ย โอ้ยแต่มันก็ยังจะตายอยู่ไหมนะ นี่แหละพลังดีสุดละ ระเบิดหรือว่าลูกระเบิด ไฟก็คงไม่ได้เดี๋ยวเขาเป็นแบบ ไหม้แค่นิดเดียวเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนแล้วกันโอ้น่าเบื่อ เดี๋ยวฉันหาปลาในทะเลกินแล้วก็มา ย่างในนี้ละกัน จะมีปลาไหนให้กินบ้างในเนี่ย เด็กเยอะจัด ฉันต้องหาคนกินหัวใจแล้ว อีอะไรเนี่ย ต้องหาแควกหัวใจมากิน <laughs> คุณครูก็มา แต่ฉันแก่กว่าเขาอีกเยอะเลย ฉันหิวอ่ะเฮ้ยอย่ามากินแมวอย่างฉันนะ ฉันก็หิวเหมือนกัน เฮ้ยอะไรเนี่ย ฉันก็จะมาป่วนโรงเรียนสักหน่อย ไม่มีอะไรกินเลย ฉันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ไม่รู้ ยำยำหัวใจ คนเต็มเลย มากินหัวใจผู้ชายคนนี้ดีกว่า เฮ้ยทำไมเธอแปลงร่างอ่ะเฮ้ยฉันกลัว ฉันกลัวนะเว้ยเฮ้ย โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนี่คนตั้งเยอะมาช่วยฉันหน่อยสิ วันนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย ฉันต้องรีบไปซะแล้ว ที่โรงเรียนเหรอ มีแมวป่วนเมืองเหมือนที่เด็กๆคนสองคนนั้นเขาพูดกันเหรอ เฮ้ยไม่ได้การแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า โดนนินจาต่อยฮิฮิมือฉันยังไม่พอหรอกฮ่าฮ่าฮ่ามันเกิดอะไรขึ้นกันคะเนี่ย1 ชั่วโมงผ่านไป ตำรวจคะเอาเข้าคุกยังคะ เอาเข้าคุกแล้วจ้า นินจากลับไปเรียนได้แล้วอ้าวพี่จะไปสนามเด็กเล่นเฮ้ย เบื่อพี่จริงๆ ห่วงแต่เล่นเดี๋ยวหนูไปด้วยนะ คุณตำรวจเฝ้าแมวนะเดี๋ยวหนูไปแล้วไปเล่นละโอเค เย้ พี่อยู่ไหนเนี่ย พี่บ้าจริงๆเลย เย้ ไหนพี่บอกว่า นั่นเหรอ โอ๊ย วิ่งเล่นอะไรอยู่ตรงนี้ วิ่งอะไรของพี่เนี่ย โอ๊ย พี่ยังง่วงอยู่เลยเหรอ ย่ง โอ้ย น่าเบื่อพี่จริงๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย